อยู่กับผม Shogun เอส เอ็ม เอ วันนี้ผมก็จะมารีวิว พัดลมแบบพกพาเขาเรียกพัดลมอะไร พัดลมแบบใส่มือถือครับ อันนี้ผมซื้อแบบเอ่อ ของ Android นะครับ นี่ เดี๋ยวมันไม่โฟกัส นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ สามารถเสียบได้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่เลยนะครับ ก็คือ ผมจะเสียบกับแท็บเล็ตผม เดี๋ยวผมขอ แกะนี่ก่อน โอ้โหมือเดียวมันแกะยากมากเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็มีสองชิ้นส่วน นี่เลยครับ มีสองอย่าง น่าจะมีอะไรตั้งนะครับผม นี่ครับ มีสองอย่าง ก็ให้เรานะครับ เอานี้ครับ เสียบเข้าไปกับนี้ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็ให้เรานะครับ เสียบกับตัวโทรศัพท์ นี่ครับ เห็นรูแล้วก็เสียบเลย อ่า นี่ครับ เรียบร้อย แค่นี้มันก็หมุนแล้วครับ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้ก็หมุนเป็นที่เรียบร้อยครับ หมด นี่แหละครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับ ก็ น่าจะได้เพียงเท่านี้แหละครับ โอ้แต่มันเย็นมาก มันก็เย็นอยู่พอสมควรนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เออ ก็พกพาง่ายครับ พกพาง่าย ง่ายมาก โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อนครับ